สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้เกม ที่เกมที่เสียตังค์ใน Play Store ครับทำให้แบบโหลดได้ฟรีๆเลยครับ เนี่ยตังค์พวกเนี้ยโหลดได้ฟรีเลยครับ ที่แอปคือแอปเนี้ยครับ แอปนี้ แอปนี้นะครับ แอปเนี้ยคือต้องมีผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปงานถ้างั้นผมจะเนี่ยเกม Leon Steel เนี่ยผมก็โหลดมาเกมเสียตังค์นะครับ มันใช้ได้จริงนะแอปแอปเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นคุณเข้าไปที่ Play Store อย่างเช่นผมจะโหลดเกม The Amazing Spider-Man สอง แล้วก็ให้คุณเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาไปไหนเลยวะเลยนี่ครับให้คุณกดแชร์นะเนี่ยแล้วก็ให้คุณกดแอปที่โหลดมาเนี่ยแอป เอ พี พี วี เอ็น เนี่ยให้กดเข้าไปงาบแล้วก็ให้คุณกดตรงสีเขียวเนี่ยที่เหมือนตัวไออะกดไปตรงนี้เนี่ยแล้วมันก็จะโหลดให้แล้วก็จะโหลดให้แล้วมันเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้อะเราเดี๋ยวผมจะตัดคลิปเวลามันโหลดเสร็จแล้วนะครับนี่ครับพอเวลามันโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นนี้ครับให้คุณกดบางคนมันก็ไม่ขึ้นนะครับมันจะเขียนว่าการติดตั้งถูกห้ามใช้แล้วก็เพื่อความปลอดภัยขณะนี้อุปกรณ์ของคุณถูกตั้งค่าให้ห้ามการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่ได้รับจาก Play Store ไปที่การตั้งค่าระบบป้องกันแหล่งที่ไม่รู้จักเพื่อเปลี่ยนการตั้งค่าแล้วก็ของผมมันจะขึ้นนี้ให้กดเข้าไปที่ตั้งค่าบางคนก็ขึ้นนี้ให้กดเข้ามาที่ตั้งค่าแล้วก็กดที่แหล่งไม่รู้จักกดตกลงเนี่ยครับแล้วกดตัดไปติดตั้งแค่นี้ก็เล่นได้แล้วไม่ต้องไม่ต้องมาโมเสียเวลาเติมต้องโหลดเกมเสียตังค์เสียตังค์ฟรีๆแต่คลิปนี้โหลดฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะครับมันเล่นได้จริงเมื่อกี้ผมก็เพิ่งโหลดเกมเกมมวยหุ่นยนต์นะครับรอแป๊บนึงนะครับมันเน็ตมีแค่เท่าไหร่ ตัดคลิปไว้แล้วกัน นี่ครับโหลดเสร็จแล้ว เรียบร้อย แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ